แหล่งปัญญาถ้ำปลาวิทยายน หล่อหลอมคนด้วยวิชามหาศาล เป็นผู้นำด้านกีฬาวิชาการ มุ่งประสานสังคมเพื่อพัฒนา น้ำเงินชมพูอยู่คู่แดนเรา โบกสกาวสมใจเราให้ฟันฝ่า เปรียบดังแดนทองของชาวถ้ำปลา แหล่งศึกษาพัฒนาสร้างชีวิต เป็นคนดีมีอนามัยวินัยเด่น เรามุ่งเน้นคุณธรรมความดี กตัญญูรู้คุณบุพการี มิตรไมตรีดวงฤดีมีสัมพันธ์ โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน จะนำพาศิษย์ทุกคนไปสู่ฝัน คุณครูดีนักเรียนดีมีสัมพันธ์ เด่นเชิดชันผู้แดนกาฬสินธุ์ แหล่งปัญญาถ้ำปลาวิทยายน หล่อหลอมคนด้วยวิชามหาศาล เป็นผู้นำด้านกีฬาวิชาการ มุ่งประสานสังคมเพื่อพัฒนา น้ำเงินชมพูอยู่คู่แดนเรา โบกสกาวสมใจเราให้ฟันฝ่า เปรียบดังแดนทองของชาวถ้ำปลา แหล่งศึกษาพัฒนาสร้างชีวิต เป็นคนดีมีอนามัยวินัยเด่น เรามุ่งเน้นคุณธรรมความดี
ทำความเคารพประธานในพิธี ตรงหน้า ระวัง วันทยา วุฒิ เรียบ อาวุธ เรียนเชิญท่านประธาน เปิดกลวยดอกไม้นะครับถวายสักการะพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ พระประมุขคณะลูกเสือแห่งชาติ วันทยา วุฒิ เรียบ อาวุธ ตามระเบียบพัก เรียนเชิญท่านประธานนะครับ ที่ท่าน เคารพนะครับเพื่อรับรายงานนะครับกิจกรรมลูกเสือในรอบปีครับ แล้วก็นะครับ ผู้กล่าว รายงานนะครับก็คือคุณครูศิรวิทย์นะครับสายศิลป์นะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพอย่างสูง ข้าพเจ้านายศิรวิทย์สายศิลป์ หัวหน้างาน กิจการลูกเสือโรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี วันคล้าย วันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน ได้จัดวันคล้าย วันสถาปนา คณะลูกเสือแห่งชาติ เป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการน้อมรำลึก ถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระผู้ พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งในรอบปีที่ผ่านมา กิจกรรมกองลูกเสือโรงเรียนทับปาวิทยายน ได้มีความเจริญก้าวหน้า ตามลำดับดังนี้ หนึ่ง ได้จัดให้มีการเรียนการสอนกิจกรรมชุมนุมลูกเสือ ให้เป็นไปตามหลักสูตร ของกระทรวงศึกษาธิการ ที่ได้กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง ได้จัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือสำรอง กิจกรรมเข้าค่ายพักแรม ลูกเสือสามัญ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ทุกปีการศึกษา สาม ได้เข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด ของสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ทุกปี การศึกษา กิจกรรมดังกล่าวข้างต้น นับว่าเป็นสิ่ง ส่งเสริมพี่น้องลูกเสือ ได้รู้จักเสียสละ ความสามัคคี ตลอดจนมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ จึงขอเชิญลูกเสือ ได้กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้าลูกเสือสำรอง กล่าวตามข้าพเจ้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง และจะบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน ลูกเสือสามัญลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ และ ผู้ กำกับ ลูกเสือ กล่าวตามข้าพเจ้า ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เสือ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาท แก่พี่น้องลูกเสือ ในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ผู้บังคับบัญชาลูกเสือและพี่น้องลูกเสือทุกนาย ข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา และลูกเสือแห่งชาติในวันนี้ ข้าพเจ้าเข้าใจว่าท่านทั้งหลายคงระลึกอยู่เสมอว่า เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยทรงมีพระราชประสงค์เพื่อบ่มเพาะนิสัยเยาวชนของชาติให้เป็นพลเมืองดีตามจารีตประเพณีบ้านเมืองตามอุดมการณ์ของลูกเสือดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ให้เป็นผู้มีวินัยรู้จักการสังเกตจดจำและพึ่งตนเองข้อสองให้เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์และมีระเบียบวินัยเห็นอกเห็นใจผู้อื่นข้อสามให้เป็นผู้ที่รู้จักบำเพ็ญตนเพื่อสาธารณประโยชน์ข้อสี่ให้รู้จักทำการฝีมือและฝึกฝนทำกิจกรรมต่างๆตามความเหมาะสม ข้อห้า ให้เป็นผู้ที่รู้จักรักษาและส่งเสริมจารีตประเพณีวัฒนธรรมและความมั่นคงของประเทศ พี่น้องลูกเสือทั้งหลาย ในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนถ้ำปลาวิทยายนให้ขอความร่วมมือจากพี่น้องลูกเสือทั้งหลายจงยึดมั่นและปฏิบัติตามอุดมการณ์ของคณะลูกเสือแห่งชาติอย่างเหนียวแน่นข้าพเจ้าได้เห็นแล้วว่าการที่พวกเรามารวมพลังกันในวันนี้เพื่อสวนสนามและทบทวนคำปฏิญาณตนของลูกเสือในครั้งนี้ เป็นการแสดงถึงความพร้อมเพรียงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของเหล่าพี่น้องลูกเสือเป็นอย่างดียิ่ง นับว่าเป็นพลังอันยิ่งใหญ่และถาวรสืบไป ซึ่งควรจะดำรงไว้เป็นสถาบันอันยึดมั่นของประเทศชาติสถาบันดังกล่าวก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ดังนั้นในโอกาสนี้ข้าพเจ้าจึงขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้กิจกรรมลูกเสือดำเนินไปอย่างมีคุณภาพและสร้างศรัทธาให้แก่คนทั่วไปข้าพเจ้าเชื่อเหลือเกินว่าประเทศชาติบ้านเมืองอันเป็นที่รักของพวกเรา จะอยู่รอดปลอดภัยตลอดไป ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโดยเฉพาะเดชะพระบารมีขององค์พระธาตุเจ้าหริภุญชัยดวงวิญญาณของครูบาเจ้าศรีวิชัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จงบันดาลให้พี่น้องลูกเสือทั้งหลายผู้บังคับบัญชาทุกท่านจงมีความสุขความเจริญมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไป ขอให้กิจการลูกเสือไทยจงมีความเจริญก้าวหน้าสถิตสถาพรคู่กับประเทศไทยสืบไปชั่วกาลนาน สวัสดี
ตรงหน้า ระวัง วันทยา วุฒิ เรียบ เอา ต่อไปนะครับจะเป็นพิธีสวนสนามนะครับ อ่า ลูกเสือ เตรียมสวนสนาม แบกอาวุธ เลี้ยวขวา หน้า เดิน ที่เดินเข้ามาสู่ภายในสนามนะครับ โลโล โลโลหนึ่งสอง ตอนนี้ โลโล อ่า ผ่านหน้าประธานก็เป็นกองลูกเสือสามัญนะครับก็คือ นายพิรพงษ์เที่ยงตรงนะครับแล้วก็ผู้ศักดิ์นะครับสองนาย นะครับ ก็เข้มแข็งมากนะครับ โดยท่านผู้กำกับนะครับ กนกการชาลีเอ็นนะครับแล้วก็ผู้กำกับนะครับรองผู้กำกับก็คือคุณครูสงกรานต์นะครับพลพาแล้วก็ นะครับลูกเสือสามัญนะครับชุดนี้มีสองร้อยกว่านายนะครับ เข้มแข็งมากนะครับแล้วก็ ที่กำลัง เข้าขบวนมานะครับอย่างเข้มแข็งก็คือ ลูกเสือสำรองนะครับผู้ถือธงก็คือเด็กชายทรงเดชนะครับ ฤทธิ์ลือชัย นะครับ แล้วก็ผู้กำกับนะครับ คุณครูอรชยาอิแมนนะครับแล้วก็รองผู้กำกับนะครับคุณครูสุนันท์สังฆมณีนะครับพร้อมลูกเสือสำรองนะครับจำนวน สี่สิบนาย นะครับทุกนายเข้มแข็งมากนะครับ ต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับ ตรวจเยี่ยมนะครับกองลูกเสือ นะครับโรงเรียนถ้ำปลาวิทยายนนะครับ เรียนเชิญท่านประธานที่ แท่นเคารพบูชาครั้งหนึ่งนะครับ ลูกเสือ ตรงหน้า ระวัง วันทยา วุฒิ